หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานภาพขยายนะท่านผู้ชม ดูเนื้อดูมวลสาร ดูคราบเบ้าท่านผู้ชม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา สามสายท่านผู้ชมพิมพ์นิยม พิมพ์เกรดเอนะท่านผู้ชม สวย จมูกใหญ่ ท่านผู้ชมลำคอลึก มีเนื้อเกินท่านผู้ชม สวย ของแท้ท่านผู้ชม ของแท้ถ่ายขยายท่านผู้ชม ภาพขยาย หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยม บล็อกโบราณ ท่านผู้ชมของแท้ท่านผู้ชม ครับเบ้าท่านผู้ชม น้ำมันตั้งอิ๋ว จุ่มลักกินท่านผู้ชมมีลักกินด้วยท่านผู้ชม ติดองค์พระ ลักกินท่านผู้ชม ครับลักกิน มีลักกินด้วย เลี้ยง สาย Jamlong 062 636 3451ภาพขยายท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ท่านผู้ชม เนี่ย จุดตายจุดใจตั้ง ตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ย ตรงนี้จะมีเนื้อเกิน แต่งแทงเข้าไปข้างใน โฟกัส นี่ท่านผู้ชม คม มีเนื้อเกินท่านผู้ชม คมชัด คมองค์จริงๆคมท่านผู้ชม เส้นเล็กตรงนี้ภาพขยาย ภาพขยายนะท่านผู้ชม ลักกินท่านผู้ชม เต็มองค์พระลักกิน สาย Jamlong 062 636 3451ของแท้นะท่านผู้ชม เอาของแท้ๆทำให้ท่านผู้ชมชม ดู จบแล้วผู้ชมเนี่ย ตะไบธรรมชาติท่านผู้ชมเนี่ย ธรรมชาตินี่มวลสารอยู่ข้างในนี่ท่านผู้ชมนี่ มวลสารอยู่นี่ ถ่ายให้ท่านผู้ชม นี่มวลสาร ชัดเจนท่านผู้ชมนี่ของแท้ท่านผู้ชม นำองค์พระจะไม่มีมวลสารนะท่านผู้ชมมีประหลอด หนึกนุ่ม ทองเหลืองเก่า จะหนึกนุ่มท่านผู้ชม ไม่มีมวลสารมีประหลอด เก่าแก่สาย Jamlong เนี่ยของแท้นะท่านผู้ชม พิมพ์นิยม ลำคอด้านขวาจะลึก แต่งตะไบ จะมีเนื้อเกินท่านผู้ชมนี่เนื้อเกิน ตรงด้านขวาขององค์พระด้านซ้ายขององค์พระ เนี่ย ทางซ้ายจะโค้งกว่ามากกว่าทางขวาท่านผู้ชม ของแท้ท่านผู้ชม ดูตูดก็จบแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจบแล้ว ของจริงท่านผู้ชมเนี่ยมวลสารอยู่ใต้ท่านผู้ชม หลวงพ่อใส่แท่ง ให้ใส่ใต้ยาบียืม สร้างขึ้นมาใหม่ท่านผู้ชม ไม่ทันหลวงพ่อ อันนี้ทันหลวงพ่อนี่ มีคราบลักเลย คราบลักคราบ คนโบราณเขาบอกว่าคราบขี้วัว พูดมาอย่างนี้ท่านผู้ชมของจริงท่านผู้ชม ภาพขยายนะท่านผู้ชมภาพ มีภาพขยายดูเนื้อให้ท่านผู้ชมดูตำหนิ คมชัด สาย Jamlong Long จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ